สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อินโดนีเซียนะครับ วันนี้เราจะมีทริปขับขี่เจ็ตสกีเที่ยวกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โชว์รูมเอ่อ Sea-Doo อินโดนีเซียนะครับ ที่นี่เขาก็จะจอด ใช่ ที่นี่เขาก็จะจอดเจ็ตสกีกันแบบนี้เลยนะครับ แล้วข้างหลังผมเนี่ยก็จะเป็นเอ่อ shop นะครับ แล้วก็เป็นที่จอดเรือ เราจะขับขี่เจ็ตสกีจากตรงนี้นะครับ ออกไปที่ทะเลเลย นี่เป็นบรรยากาศภายในโชว์รูมนะครับ ดูเข้ามาเราก็จะเจอลักษณะแบบนี้ นี้เราก็จะขับขี่ที่ออกไปนะครับ และสำหรับเส้นทางที่เราจะไปกันในวันนี้ครับ นี่ก็เป็นเกาะที่เยอะมากนะครับ เราอยู่ตรงนี้ โอเค เกาะเยอะมากๆเลยอ่ะ นี่เราก็เตรียมตัวนะครับ ดูแผนที่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะบีบกันเพื่อเตรียมตัวเดินทาง แต่ที่เราออกมาจากที่เอ่อ ตรงจุด จอดเรือนะครับ ที่ที่โชว์รูมนะครับ เราก็ขี่ออกทะเลมาเรื่อยนะครับ แล้วก็มาถึงเกาะ นี่ครับ เราจะแวะพักทานอาหารที่นี่นะครับ เราก็มาเจ็ตสกีจอดนะครับ คือที่นี่ผมมีความรู้สึกว่าเขาเขาขี่กันเป็นระเบียบ แล้วก็ขี่สนุกนะครับ แล้วก็ทีม service เมื่อกี้ผมติดขยะ เขาก็แบบ โดดลงมาแบบเร็วมากเพื่อจะมาเอ่อดูแลเราอะไรเงี้ยครับ นี่ก็มีเรือใหญ่มาด้วยนะครับ บรรยากาศที่นี่ เกาะมันสวยอ่ะ สวยมาก ถ้าใครมาอินโดนีเซียบอกเลยว่า ทะเลน้ำก็ใสนะครับ หนาตรงจุดนี้จุดจอดเรือดูน้ำเป็นสีฟ้าเลย แล้วขยะไม่ขยะน้อยครับ ที่ขี่มา ตรงนู้นก็จะเป็นแบบอ่าวลึกเข้ามาอีกแบบสวยมากอ่ะ บอกเลยทะเลที่นี่แม่งสวยจริง น่าขี่เจ็ตสกีมาก คือทริปต้องมาแน่นอน Sea-Doo Family Trip ว้าวมาก
Udah ya, Didi kerja dulu ya.
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะครับ หลังจากที่ขับมาจากจุดเมื่อกี้นะครับ เราก็จะแวะ ทานอาหารกันที่นี่นะครับ แล้วจอดเรือ แล้วก็จองโต๊ะตรงนู้นไว้ครับ แล้วก็ขึ้นไปทานอาหาร แต่ที่นี่ก็อาหารน่าจะอร่อยครับ ผมเห็นแบบต้องมาแวะนะครับ จุดนี้ ตอนนี้รอทานอาหารอยู่ ผมจะบอกว่าน้ำนี่ใสมาก เนี่ยครับ เป็นจุดที่เราแบบรอสั่งอาหารไปแล้ว หิวมากตอนนี้ นี่เป็นวิว ไกลตรงนี้ นี่เป็นเหมือนแบบ ตรงจุดที่แบบ มันไม่ได้เป็นเกาะมันสร้างมันสร้างขึ้นนะครับ สวยจริงครับอันซีอินโดนีเซีย ตรงนี้โคตรสวย บอกเลยน้ำใส มันจะเป็นสะพานเดินออกไปนะครับ ตรงนี้ เห็นไหม เป็นปลา ก็มีแบบเหมือน ปะการังเล็กๆอ่ะ ก็ว้าวมาก น้ำใสมาก นี่ไม่รู้ว่าเขาทำไว้ เป็นอะไร อ๋อ เลี้ยงปลาตรงนั้น
มันต้องต้องเดินดู
เดินแวนพาเดิน สวยฮะ
เขาบอกบางทีจะมีฉลามอยู่
เข้ามา นี้รออาหารอยู่ก็เดินวนเล่นไปก่อนนะครับ อินโดนีเซีย อินโดนีเซีย โอเคก็จบทริปสำหรับวันนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ท่าเรือนะครับ เอ่อ เมื่อกี้ขับมานะครับ ห้าสิบกิโล ไม่ ไม่พักเลยอ่ะ โอ้โห ผมแบบ จะไม่ไหวอยู่แล้วอ่ะ คือกัดฟันขับเลยเมื่อกี้ อินโดนีเซียขี่ไม่เร็วนะครับ แต่แม่งขี่ไม่พัก อ่า แต่ก็จะต่างจากเมืองไทยนิดนึง คนไทยขี่เร็วมาก แต่จอดบ่อย อัน อันนี้ก็อาจจะแบบเป็นสไตล์ของเขานะครับ และอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ผมเห็นเลยเนี่ยตอนออกทริปเจ็ตสกีเนี่ย เจ็ตสกีทุกลำไม่มีเชือกลำไหนนะครับ ผูกเหมือนเมืองไทยเลย ผูกหน้าผูกข้างผูกอะไรไว้นะครับ ไม่มีเลยนะครับ ทุกลำก็คือ เอ่อ เวลาที่ไปถึงนะครับ เขาก็จะเอาเชือกออกมาผูกเอานะครับ ก็คือจะไม่มี เขาบอกว่ามันน่าจะอันตรายเวลาที่มีเชือกอยู่หน้าเจ็ตสกีแบบนี้ครับ แล้วเกิดอุบัติเหตุนะครับ มันค่อนข้างอันตรายจริงๆนะครับ แล้วก็ เอ่อ โอเค อีกอย่างหนึ่งที่เรามาถึงนะครับ สิ่งที่เขาจะทำเลยเนี่ย พอเรา ถอดชูชีพแล้วเนี่ย เขาจะเอาไป ใส่ไว้เหมือนแช่ แช่น้ำเลยครับ คือ เขาจะแช่น้ำไว้เลย ก็คือมันจะทำให้ชูชีพครับ ไม่ ไม่เสีย เพราะขี่ทะเลไกล บรรยากาศก็จะชิลๆหน่อย โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีทริป เอ ที วี ต่ออีก เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ เหนื่อย สนุก พรุ่งนี้ลุยต่อใหม่ครับ